สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแล้วก็อยู่กับช่อง JUY Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะทำคลิป Good Night Routine กันนะคะ เป็นคลิปแรกนะคะ ก็คือ Good Night Routine ก็คือก่อนนอนทำอะไร ก่อนเข้านอนทำอะไรบ้างค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:11 นะคะ ก็ถือว่าค่ำแล้วนะคะ ก็โอเคหลังจากที่เรา นึ่งข้าวเสร็จแล้วนะคะทุกคนเราก็จะไป ล้างถ้วยแล้วก็ล้างไหกันนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อทำการล้างไหแล้วก็ ล้างถ้วยกันนะ แล้วเราจะไปล้างไหกันก่อนเลย นี่ฝั่งทางนี้หมดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาล้างไหแรก เลยนะคะทุกคน ก็หลังจากล้างไหเสร็จแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ต้องไปจัดที่เครื่องปรุง แล้วก็ต้องมาล้างไหล้างถ้วยล้างจานล้างส้อมล้างช้อนล้างหม้อล้างทุกอย่าง แล้วก็จะใช้เจ้าตัวนี้ค่ะ นั่นแหละทุกคน ตอนนี้คือคำสั่งของ คุณแม่นะคะ แล้วก็ต้องทำทุกเย็นทุกเย็นเลยนะคะ ที่เราถ่ายคลิปได้คือคุณแม่ไม่อยู่นะคะทุกคนแล้วก็ สามารถถ่ายคลิปได้ เพราะว่าใส่สไลด์แล้วใช่ไหมแล้วก็เอามันลงน้ำมันก็ออกหมดปะ แต่ว่าใส่เพื่อความสะอาดนิดนึงนะคะทุกคนบอกเลยว่าน้ำสีแบบ เขียวปื้อมากเลยนะคะทุกคน เขียวปื้อเลยนะเขียวปื้อแบบเขียวมากๆเลยนะคะทุกคน ก็เทค่ะต่อไป ยกไปรดน้ำต้นไม้กัน ยกทีกล้ามขึ้น อ้าวก็ยังไม่สะอาดนะคะทุกคนต้องมาขัดต่อว่ามันยังไม่สะอาด แล้วก็ต้องขัดน้องให้สะอาดนะคะเพราะว่า น้องจะได้แบบ ทุกคนดูเข่าซิ เข่า เพื่อนดูเข่าเราต้องล้างสองไหแล้วก็ต้องมา อะไรอีกนะคะทุกคน นั่นแหละ แล้วก็ต้องมาล้างถ้วยล้างจาน เดี๋ยวเราก็ขออนุญาตล้างไห ก็ขอตัวล้างไหก่อนเดี๋ยวมาเจอกันตอนล้างไห ใบนี้เสร็จ ล้างไหทั้งสองใบเสร็จนะคะ หลังจากที่เราเติมน้ำล้างไหเสร็จนะคะเราก็จะมาล้างถ้วยล้างจานกันนะคะ โอเคก็จะมาล้างกันดีกว่า ตอนนี้เติมน้ำอยู่นะคะ ก็ขอตัวไปล้างถ้วยก่อน นี่นะคะเราก็ได้ล้างถ้วยเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แฉะมากเลยตามพื้นแบบแฉะมากนะคะ แล้วก็ เราจะมาจัด ครัวกัน คือแบบ น่าดูเลยนะคะทุกคนเราก็จะมาจัดกันค่ะ ก็จะมาหามุมตั้งกล้องกันก่อน ตรงนี้นะคะ ได้ปะ กล้องไหลปะ กล้องมันไหลนะคะทุกคน เนี่ยมันไหลมันไม่อุ้ย มันไม่ work เลยอ่ะ ก็จะเห็นแบบ ก็ขอตัวไปจัดก่อนนะคะ ทำการจัดครัวเป็นที่เรียบร้อยนะคะก็จะแบบ มีเปลี่ยนย้ายให้ทำความสะอาดเฉยๆนะคะทุกคนต่อมาเราก็จะมาทำข้าวนำข้าวใส่กระติบข้าวกันนะคะ โอเคมาค่ะ เราจะใช้เจ้าตัวนี้ในการนำข้าวใส่กระติบเหรอ ข้าวน้อยมากนะคะทุกคน เพราะว่าเรา เราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะ ไปดูเวลากันตอนนี้กี่โมงแล้ว 6:28นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปกวาดบ้านกัน บ้านคือรกจริงค่ะ ก็ กวาดบ้านกันก่อนนะคะ กวาดบ้านค่ะ เก็บของที่วางอยู่พื้น ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ต้องเก็บให้หมด ก็ขอตัวไปกวาดบ้านก่อนนะคะ เรากวาดบ้านเสร็จนะคะทุกคน แล้วก็ถูบ้านต่อ หลังจากที่เราถูบ้านเสร็จนะคะทุกคน ก็มีคนมาเล่นกับเราด้วยนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะว่างไหม เดี๋ยวเราจะไปทำกับข้าวรออีแม่กันค่ะ แล้วก็จะทำไข่เจียวกันนะคะ
จะขายของ
เราทำไข่เจียวเสร็จแล้วค่ะ แต่คือมันมืดมากค่ำแล้ว ชิมก่อน อ๋อ อร่อยค่ะ เยี่ยม แล้วไปกรอกน้ำต่อค่ะ ไปกรอกน้ำกัน นี่คือตะกร้ากรอกน้ำของเรานะจ๊ะ แล้วก็จะเก็บขวดน้ำทุกขวดนะคะ มันก็จะมีทุกคนเหงื่อเต็มเลย อันนี้ก็เปล่าค่ะ ยัดมันลงไป เดี๋ยวขอตัวไปกรอกน้ำก่อนนะจ๊ะ แล้วก็กรอกน้ำเสร็จแล้วนะคะ คือนานมากๆเลยนะ ก็ ตอนนี้เป็นเวลา 6:58นะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็ จะไปเปิดทีวีไว้แล้วก็จะไปอาบน้ำนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเปิดทีวีกันก่อน คือแบบบ้านโล่งมากเลยนะคะ ก็ในบ้านก็จะมืดหน่อยนะคะ แล้วก็จะเปิดประตูออกเลย ก็จะเปิดทีวีในบ้านนะคะทุกคน มันก็จะแบบ มืดๆไม่เห็นหน้าเราเลย มันมืดมาก แล้วก็จะเปิดทีวี มีผ้าเช็ดตัวด้วยผ้าเช็ดตัวในบ้าน นี่เลย
มีใครเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่นะครับ
พวกเราทุกคนปลอดภัยดีครับ
ไม่ดูหรอก
ดีครับ แต่ต้องขอบคุณมากนะครับ ที่ช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับตำรวจ
แล้วก็จะปิดม่านกันนะคะ
ไปดาบนำตัวลงครับ
ตอนเช้าก็จะเปิดม่านแต่ตอนนี้ก็จะปิดม่าน ก็เราขอตัวไปอาบน้ำกันก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะก็อาบน้ำทำอะไรเสร็จแล้วนะคะก็ยังไม่เสร็จสิ ก็คืออาบน้ำเสร็จแล้วนะคะทุกคนคือ ตอนที่เราบอกว่าจะไปอาบน้ำก็ตอนนี้ 1:42 แล้วก็คือก่อนที่เราจะไปอาบน้ำอ่ะเราไปกินมะม่วงกวนมาแล้วก็นั่งดูทีวีนานมากทุกคนกว่าจะไปอาบน้ำนะคะ ก็เลยตัดสินใจอาบน้ำเลยเดี๋ยวจะ ไม่ทันอะไรอย่างนี้นะคะก็จะมาแกะผมกัน เราจะมาดูผมกันนะคะว่าผมเราจะงอนลอนเท่าไหร่นะคะแค่ไหนกันเนาะ ก็อันนี้
ผมเต็มใจช่วยเต็มที่
นี่เลยนะทุกคน
ฟ้า ผมดีลที่รีสอร์ทกับโรงแรมเรียบร้อยแล้วนะ เรื่องที่เราเคยคุยกันไว้
แบบแน่นมากเลยนะทุกคนขาดแกะผมเนี่ย ยังไม่ลงเลยคือแน่นมากๆมันปรัก พอเสร็จแล้วเราก็จะมาหวีผมกัน
แต่ว่าคุณอย่าลืมนะ ที่สัญญากับผมว่า คุณจะไปเที่ยวกับผม
นี่นะคะผมก็แบบ งอๆแบบนี้นะคะคือผมปูแบบใหญ่มาก เอาลงก่อนค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาลง บำรุงผิวหน้ากันก่อนนอนนะคะ แล้วก็จะบำรุงผิวนะคะเป็น ครีมเด็กแบบอ่อนๆเนาะแบบไม่ใช้แบบ พอชิมแบบนี้ก็คงจะรู้แล้วนะคะ ว่าเราจะไม่ทาครีมแบบ สารสกัดแรงอ่ะอันนี้แบบเรายังเด็กอยู่นะแล้วก็เลย ใช้เป็นครีมเด็กกันไปก่อนนะคะประมาณกว่านี้ก่อนแล้วค่อยจะแบบ ใช้ครีมพวกครีมแตงโมครีมลำไยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะลงแบบนี้นะคะ บำรุงผิวเรียบร้อยแบบมันจะมีความเหนอะหนะเหนอะหนะหน้าใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นครีมมันเป็นแบบ ผิวเด็กเนาะ แบบเหนอะหนะนิดนึงแล้วก็จะลงเป็นแป้งฝุ่นนะคะ นิดนึงไม่ลงเยอะนะคะเพราะว่า มันจะแบบ หน้ามันจะมองนะอันนี้ลงไม่ให้มันเหนอะหนะเฉยๆและต่อไปก็จะเป็นลิปมัน ตัวนี้เลยนะคะ อันนี้เราใช้เป็นประจำเลยคือบอก เลยนะคะว่าตัวนี้คือใช้ดีมาก ปากชุ่มฉ่ำตลอดเวลา นี่อันนี้คือเรามีสองกระปุกดูเนื้อแบบ คือแบบบอกเลยนะคะว่ากลิ่นหอมมาก แบบกลิ่นสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่นิดนึง เรียบร้อยนะคะ การทำภารกิจของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดรับชมจากช่องJUY Channel ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย